ช่วงหมูกี้แกะกล่อง
แคคตัส อันนี้เป็นพัสดุนะ วันนี้มารอบที่สามแล้ว
วันนี้มารอบที่สามละ
คือไม่ใช่ว่ามีตังค์เยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชม เขาเรียกว่าพ่ายแพ้ต่อกิเลสก็แล้วกันนะ กิเลสในใจนี่แหละ เห็นเขาโฆษณา อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นช่วงวันที่สามเดือนสามนะคะ ก็ลดกว่าครึ่งนะ บางรายการนะคะ จาก Lazada อันนี้เรามา unbox กัน อันนี้กล่องนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก บาท รวมค่าส่ง เขาก็จะห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะ คัตเตอร์ก็ไม่รู้ไปไหน เอามีแกะสลักนี่แหละ นี่คุณผู้ชมได้มาสองกล่อง Moka Pot นะคะ เนี่ยกาแฟ slow life สไตล์อิตาลีเนาะ อันนี้เป็นหม้ออลูมิเนียมนะคะ ขนาดหก cup สั่งมานี่จะเป็นสาม cup นะ คำว่าหก cup สาม cup ในภาษาสำหรับหม้อโมก้านี่นะ หนึ่ง cup เขาจะประมาณห้าสิบซีซีนะคะ ไม่รู้ว่าถ้วยช็อตของอิตาลีเนี่ย นี่ต้นกำเนิดอยู่ที่อิตาลีเนาะ เขาชงดื่มกันสมัยสงครามโลกนะคะ รู้สึกว่าเราได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะ คนที่คิดค้นหม้อนี่เนี่ย original ก็จะเป็นแบรนด์เบเลติจากอิตาลีนะคะ นั่นก็
Okay.
Super Crema Moka Pot สาม cup อืม ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ใครที่เป็นคอกาแฟหม้อโมค่าเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้ก็จะแบบ รู้สึกเนื้อเต้นนะ <laughs> อันนี้คือ เป็นหม้อแบบบริก้านะคะ บริก้า ก็คือมันจะเป็นตัวหน่วงนะ ตัวหน่วงกาแฟนี่ออกมา มันก็จะทำให้ได้ครีม่าหรือว่าน้ำกาแฟสีทองทองหัว หัวกาแฟเข้มข้นน่ะนะ เป็นครีม่าออกมานะ ซึ่งคอกาแฟนี่ก็จะปรารถนาอันนั้นแหละ ถ้าชงด้วยเครื่องเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ เครื่องเพราะแรงดันเขาเซตไว้อย่างต่ำก็สิบห้าบาร์ สิบห้าบาร์มันก็จะได้ครีม่าอยู่แล้วนะ หัวกาแฟสีทองทองหอมๆนะ
Okay.
อ่า แต่ว่าถ้าอันนี้เป็นเป็นแบบระบบอาศัยแรงดันจุดเดือดของน้ำเนี่ย เนี่ย เราได้ครีมมาออกมาก็ต้องเป็นหม้อแบบนี้ แบบบริก้า แบบนี้จะได้น้อยนะ ได้น้อยเดี๋ยวแป๊บๆก็หายไป คือแบบว่าเนี่ยดูรูเขาแบบ เอ็กซ์เพรสนี่นะ แบบธรรมดา น้ำกาแฟก็จะออกมาสองข้างนี้ อาศัยแรงดันจากจุดเดือดของน้ำนะ เวลาเราต้มนะ อ่าก็จะเป็นแบบ basic basic นะ ราคาก็เลยจะไม่เท่ากับอันนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือจากเกือบพันนะคะ ลดเหลือเกือบครึ่งนะ ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยก็มาลองดูสาม cup แต่จะชงได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ ก็คือสี่ช็อตก็ได้กาแฟเย็นแก้วหนึ่งอะกาแฟร้อนก็จะได้แก้วหนึ่ง
สรุปแล้ววันนี้เราก็แกะกล่องหม้อต้มโมคาพอตสไตล์อิตาลี
ขนาด สาม cup รุ่นริก้า
แต่ไม่ใช่ยี่ห้อเบียเลติแบรนด์ดังจากอิตาลีนะคะ
ไว้วันหลังเราจะมารีวิววิธีการต้มกาแฟด้วยหม้อชนิดนี้กันค่ะ
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย และจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกคน และสวัสดีค่ะ